Surprise, motherfucker.
Bounce. Headshot.
Smoke weed every day.
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Killer Channel นะฮะ ก็อยู่กับเกม Mine Blocks อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ เราก็เห็นไหมฮะ บ้านเปลี่ยนแปลงขึ้นนะฮะ ก็ผมก็ไปดัดแปลงเพิ่มขึ้นนะฮะ เอ่อ ของก็กักตุนไว้เยอะเลยล่ะ เดี๋ยวขอทำอะไรหน่อยดีกว่า ครับของแป๊บ อึบจึบ อึบชึบ อึบชึบ อึบ นั่นแหละ ตึ๊ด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  สักสามสิบสองก็น่าจะพอ ตอนที่หลังไมค์นี่ผมก็ไปนี่มานะฮะ ไปขุดแร่อะไรมาเพิ่มนะฮะ เคลียร์หน้าบ้าน หลังบ้านยังไม่ได้เคลียร์เลย <laughs> แล้วคุณรู้ได้ไงว่าไหนหลังบ้านไหนหน้าบ้าน ผมก็ไม่รู้นะฮะ ก็นะฮะ โอเค ครับบันไดต่อ ชึบ เฮ้ยแป๊บนึง ครับ Torch ก่อนครับ Torch สัก ครับ Torch เท่าไหร่ดีวะ โห Torch ก็มีน้อยด้วยสิ ครับสักหนึ่งสองแปดอันพอ ไว้ตรงนี้ ที่เหลือไว้เอาโคกลับมา ชึบ นะฮะ โอเค ชึบ โอเค กดจิบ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  โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ฮะ โอเค นะฮะ ก็อาจจะแหลกๆนิดหน่อยนะฮะ เหมือนเดิมฮะ ผมไปติดตั้งโปรแกรมอีกแล้ว มึงจะติดตั้งอะไรนักหนาเนี่ย นะฮะ ก็มีเสียงเพลงเร้าอารมณ์นะฮะ จึ๊บจึ๊บ นั่นแหละ มาเอามาแทนกัน โอเค โอเคนะ เปลี่ยนเป็นบันได ก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค แล้วก็ จึบ จึบ แล้วก็จึบ โอเค นี่คือห้องใต้ดินนะฮะ บางคนอาจจะสังเกตว่าเอาไว้ทำอะไร แน่นอนฮะ เราจะสร้างห้องเตาเผานะ เราจะย้ายเตาเผามาไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นห้องเผาโดยเฉพาะเลยนะ เผาแร่ เผาไม้ เผา อาหารนะฮะ ตรงเนี้ย โอเค ตรงนี้ไว้ทำอะไร ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้คือเอาไว้ทำที่เก็บนะฮะ ที่เก็บแร่นะ แร่ที่เผาเสร็จแล้วก็ยังเผาไม่เสร็จนะฮะ โอเค เรามาเริ่มทำเชสกันก่อนเลย เชสก็ทำง่ายๆเหมือนเดิมนะฮะ คล้ายๆวางกับเฟอร์แนนซ์น่ะ คล้ายกันนะฮะ วางทุกช่องยกเว้นตรงกลางช่องเดียวนะ เฮ้ย เราต้องทำสองอันนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะฮะ ก็จะได้เชสมาสองอันนะฮะ ปึ๊บ นะฮะ นะฮะ โอเค ก็มันก็ชื่อเชส เชสแปลว่าที่เก็บของนะฮะ คำศัพท์ก็อยู่ใต้ description เช่นเคยนะฮะ โอเค ต้องไปวางเชส เฮ้ย วางเชสสิ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ข้างบนไว้เก็บ แร่ที่เสร็จแล้วนะ เนี่ย ปึ๊บ อันไหนเสร็จแล้ว อันนี้ไม่ใช่แร่ แต่ผมจะจำแนกไว้นะฮะ ผมจะแบ่ง ผมเป็นคนมีระเบียบ ผมแบ่งไว้ว่าตรงไหนคืออะไร นะ โอเค แร่ก็น่าจะมีเท่านี้นะฮะ ส่วนข้างล่างคือ แร่ที่ยังไม่เสร็จ ยังไม่แปลงกลายนะฮะ โอเคนะฮะ ก็นะฮะ เฮ้ย ฮึบจึ๊บ วันนี้ก็ ทำบ้านให้เสร็จสมบูรณ์นะ ทำบ้านให้เสร็จสมบูรณ์ เพราะเดี๋ยวไม่สมบูรณ์แล้วคนจะเรียกร้องนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเราเก็บของอะไรให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า เอ่อ เก็บของให้เรียบร้อยนะฮะ เก็บของให้เรียบร้อย ชึบ โอเค เก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะสร้างบ้านต่อกันเลยนะฮะ วันนี้ต้องเอาให้เสร็จนะ เฮ้ย ผิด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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาอันนี้มาทำเป็นประตู โอเค ขอเป็นสองอัน โอเค เราจะได้ประตูมาสองอัน โอ้ ไม่นานไม้จะหมดอีกแล้ว จึ๊บ โอเค เฮ้ย นอนให้เช้าก่อนดีกว่า จะได้เซฟไปด้วย โอเค เช้าแล้ว นะ ก็ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็มันอาจจะลื่นๆแล้วล่ะ แบบลื่นจนแหลกแล้วมั้งเนี่ย โอเค เอ้ย ลืมไปย้ายเตาเผานะฮะ เดี๋ยวผมไปย้ายก่อน โอเค เดี๋ยวผมมาย้ายก่อน โอเค เอามา เอามา โอเค ขึ้นข้างบน อึบจึบ โอเค โอเค เราย้ายเตาเผามาไว้ข้างล่างนะ เฮ้ย เฮ้ย เออ นั่นแหละ อึบจึบ ไอ้บ้า เออ นั่นแหละ เฮ้ย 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 เลย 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 โอเค เปลี่ยนเป็นเฟอร์นัน โอเค โอ้ เผาเลยดีกว่า เผาอะไรดีอะ โอเค เอิ่ม เผาเนื้อ เนื้ออยู่นี่ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ อ๋อ เนื้อเสร็จแล้วนี่ โอเค เนื้อเสร็จแล้ว โอเค เราจะเติมแต่งบ้านให้เสร็จเลยนะฮะ วันใน ในวันนี้นะฮะ เฮ้ย เป็นไรเนี่ย แหลกอีกแล้ว ขึ้น โอเค เรามาคราฟของเพิ่มนะฮะ เราจะคราฟพื้นหลังบ้านนะฮะ ไม้หมดอีกแล้ว โอ้ย เซ็งเลยกู Hello hello oh good job good job Hey Tommy โอเค จึ๊บ อ่า จึ๊บ อ่า เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ยเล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 ยแล้วเลยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรีบคำสอน เฮ้ย โอเค ชึบมาอยู่วันนี้ โอเค เอาตัวค้ามา อันนี้เก็บ โอเค ต้องสร้างบ้านให้เสร็จสมบูรณ์นะวันนี้ ถ้าไม่เสร็จกูไม่นอน โอเค โอเค ต้องสร้างบ้านให้เสร็จนะวันนี้ นะฮะ โอเค มาต่อเลยนะฮะ
ไม่เสร็จก็ต้องทำ
นะ ก็พอดีผมไปเข้าห้องน้ำมานะฮะ ก็โอเคนะฮะ ทั้งตรงนี้ผมว่าน่าจะทำเป็นสวนดีกว่า ส่วนของไอ้ผมที่ขุดไว้นะ โอเค มาสร้างบ้านกันต่อเลย เดี๋ยวเสียเวลามาก โอเค สร้างบ้านกันต่อเลย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ผิดอัน ผิดอัน หนึ่ง สอง สาม โอเค ต้องไปตัดไม้เพิ่มแล้ว ต้องไปตัดไม้เพิ่ม โอเค ต้องออกจากบ้านไปตัดไม้เพิ่มนะ ฮู้ ไปตัดไม้ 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 เฮ้ย จิ๊บ ไปตัดไม้เพิ่ม ไปตัดไม้ เฮ้ย แกะ แกะนะฮะ เตรียมเสร็จแล้วนะ แกะตั้งหลายตัว ผมจะฆ่าแกะไปทำไม ผมจะเอามาทำสี ย้อมสีแกะ เอ้า แล้วทำไมผมโง่งี้วะ <laughs> ทำไมกูใช้ ทอตตีวะน่ะ โอเค อึบจึบ ละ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  โอเค ตาย ส่วนตัวนู้นเดี๋ยวค่อยฆ่าให้มันขยายพันธุ์ไปก่อน อ่ะ เราจะมาตัดไม้เพิ่ม โอ้ มีเหล็กก็ดีนะเนี่ย ตัดเร็วขึ้นเลย หลายเท่าด้วย เอ้ย good job Hadel พอดีกูเอื้อมไม่ถึงอ่ะ โอเค เอื้อมถึงแล้ว อึ๊บ โอเค ได้ไม้แล้ว ไปหาไม้เพิ่ม เอ้ย ไม่มีทางหนีรอดไปได้หรอก เจสซี่ โอ้ เจสซี่ ได้สิบเอ็ดอันแล้วอ่ะ มีอีกไหมอ่ะ ตรงนี้เป็นเหล็ก เดี๋ยวค่อยมาขุดนะฮะ เป็นเหล็ก เดี๋ยวมันน่าเบื่อ เราต้องหาไม้ให้ได้เยอะก่อน ก็เป็ด เป็ด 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 หรือไก่วะ ไก่ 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 ได้เนื้อไก่มาแล้ว ตามจริงเราอิ่มได้เลยนะน่ะ อื้อหือ ตรงนี้จะลงเลยปะครับ เดี๋ยวค่อยลงดีกว่า น่าจะเป็นเมืองใหญ่อยู่ โอ้ นี่ไงทาน ขุดสักส่วนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวที่เหลือค่อยมาขุด โอ้ ตรงนี้เหล็กโผล่ขึ้นมา เสร็จแล้วล่ะ ขี้เกียจลงไปข้างล่างนะฮะ ถ้าแร่ไหนมันโผล่มาข้างบนก็ขุดได้นะ นะฮะ โอเค จึ๊บ โอเค ฮึบ กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปสิเจซี่ ไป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 เหล็กอีกแล้ว ทำไมเหล็กแถวนี้มันเยอะจังวะ ไม่มีไม้แล้วว่ะ โอ้ไม้หมดแล้ว ขี้เกียจข้ามไปฝั่งนู้น เฮ้ย ไป ไปต่อ รีบวิ่ง รีบวิ่ง เดี๋ยวแม่งมืดก่อน เดี๋ยวแม่งมืดก่อน เจซี่ เจซี่ ทางไหนดีวะ เฮ้ย ไปต่อ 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 เจซี่ เจซี่ ฟันแม่งเลย ฟัน แม้กระทั่งไก่กูไม่เว้น ฟัน ต้องการอาหารตอนนี้ อาหารก็เยอะพอสมควร แต่กูจะกักตุนเอาไว้ นะฮะ โอเค โอเค ไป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  ไปรีบสร้างบ้านก่อน โอเค โอเค เก็บ เก็บ เฮ้ย ได้ ได้ sapling มาเพิ่ม sapling sapling อีก โอเค ไปไปไป ต่อ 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 เออ เออ ก็ช่างมาแล้ว ไปลูก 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 แกะมายืนอะไรอยู่หน้าบ้านกูเนี่ย ฮะ ฮะ ทำไมมันแหลกงี้วะ แกะยืนหน้าบ้านกูทีแหลกเลยเหรอ โอ้ โอ้ โอเค นะฮะ หายแหลกแล้ว แค่แกะมายืนหน้าบ้านแหลกชิบหายเลยนะ โอเค ลื่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอเค กินอาหารก่อน ได้ส้มมาเยอะแยะเลย โอเค เดี๋ยวผมเก็บของก่อน เคลียร์ของในสต็อกนะฮะ เคลียร์ของ เคลียร์ของในสต็อก อ่า โอเค จึบ จึบ โอเค ฮึบ จึบ โอเค เนาะ ก็ได้เหล็กมาสิบสี่อันนะโห สุดยอด สุดยอดเลยทีเดียว โอเคนะฮะ ต่อเติมบ้านกันต่อเลยดีกว่า อย่าให้เสียเวลาไปนานกว่านี้ โอเค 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 ดีกว่า ก็ยังดีกว่าไม่โอเค นะฮะ ตรงนี้ผมจะทำอะไรดี เดี๋ยวผมค่อยทำ เป็นที่ค้ำยันบ้านไว้ก่อนนะฮะ โอเค เราก็สร้างใกล้เสร็จแล้วนะฮะ รอสักครู่นะฮะ สร้างใกล้เสร็จแล้ว โอเค สร้างใกล้เสร็จแล้ว เรามาครับต่อเลย จึ๊บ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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค นะฮะ โอเค รีบไปสร้างบ้านกันต่อเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เฮ้ย เปิดดิ เปิด เออ นั่นแหละ ชึบ โอเค เล็งตรงนี้ว่า โอ้โห เวลาอยู่ใกล้ Torch แหลกมากเลยนะ แหลกโคตรเลยตอนนี้ แหลกของโคตรแหลกเลยนะเนี่ย อยู่ใกล้ Torch ทีไรแหลกทุกทีนะฮะ Torch มันเยอะไปเหรอ หรือว่าไง โอเค โอเค เฮ้ย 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 อย่าลงมาดิ เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค ขึ้นไปดิ เออ นั่นแหละ ตรงนี้จะทำเป็นอะไรนะฮะ เป็นห้องใต้หลังคานะฮะ โอเคนะฮะ ห้องใต้หลังคานะ ก็จะ อนาคตผมจะทำที่เอนชานอาวุธนะฮะ ที่เอนชานอาวุธ ต้องเติมแต่งบ้านให้เสร็จนะฮะ เอา โอเค เอาเอาไปค้าใหม่ ไปค้าใหม่ โอ้ มืดแล้ว มืดแล้ว เจซี่ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่นานที่สุดแล้วนะฮะ ต่อเติมบ้านให้เสร็จนะฮะ โอเค เฮ้ย เอาอีกดิ เผื่อไว้ เผื่อไว้ โอเค ต่อ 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 เฮ้ย มืดแล้ว มืดแล้ว นอนให้เช้าก่อน เดี๋ยวมีศัตรูมาบุก โอเค เช้าแล้ว รีบ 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 ขี้เกียจให้คลิปมันยาวนะ ถ้าคลิปมันยาวเดี๋ยวมัน จะนานนะฮะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ เสร็จเลยก็แล้วกันนะฮะ สร้างหลังคาเสร็จ โอเคนะฮะ ก็ข้ามมาตอนที่ทำหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะฮะ ผมก็ไปอยู่บนหลังคา ผมต้องโดดลงมาตรงนี้ ตรงหน้าระเบียง แล้วค่อยเข้าบ้าน เดี๋ยวไปเคลียร์ไอหินที่ผมต่อตัวขึ้นไปก่อน ขึ้นไป ขึ้นไม่ได้นี่หว่า เออ นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ชึบ โอเค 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 ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว สักครู่นะ อ่า นะฮะ โอเค บ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูจากหน้าตาของบ้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเติมแต่งทีหลังนะฮะ ส่วนข้างหลังบ้าน อันนี้คือโครงบ้านที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะฮะ บ้านผมเอง ผมเป็นคนสร้าง เห็นไหมล่ะ สวยไหมล่ะ สวยใช่ไหม บ้านผมเองนะฮะ โอเค สร้างบ้านเสร็จสมบูรณ์แล้ว วันนี้ก็อัดมาเยอะแล้วนะ วันนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะ เพื่อความบันเทิงนะฮะ โอเค นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Surprise, motherfucker.